ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของพันธะเคมีอีกเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับในส่วนของพันธะไอออนิกกันนะคะ คราวนี้อย่างที่คราวที่แล้วได้เคยพูดไปว่าพันธะไอออนิกก็เกิดจากการที่ธาตุที่เป็นโลหะกับอะโลหะเนี่ยมีการให้แล้วก็รับอิเล็กตรอนนะคะเมื่อมีการให้และรับอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะกลายเป็นไอออนบวกแล้วก็กลายเป็นไอออนลบก็เลยมีการสร้างพันธะทางเคมีขึ้นเรียกว่าพันธะไอออนิกนะคะคราวนี้เนี่ยเรามาลองดูกันว่าแล้วมันจะมีการให้และรับอิเล็กตรอนยังไงแล้วเราสามารถเอา ความรู้ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนมาใช้ยังไงได้บ้างนะคะดังนั้นเนี่ย ในการที่มันสร้างพันธะอิเล็กตรอนร่วมกันเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนของเขาเนี่ยไม่ครบ8หรือไม่ครบระดับชั้นพลังงานเขาก็เลยต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ให้อิเล็กตรอนเนี่ยครบ8นะคะดังนั้นยกตัวอย่างอย่างเช่น Na กับ Cl Na เนี่ยหรือโซเดียมนี่เนี่ยมีเลขอะตอมเป็น 11 เพราะฉะนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะกลายเป็น 2 8 1 นะคะคลอรีนเป็น 17 ก็จัดเรียงเป็น 2 8 7 การที่จะทำให้ครบ8เนี่ยเด็กๆลองสังเกตดูว่าโซเดียมเนี่ยถ้าครูรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้าไป7ตัวก็จะทำให้กลายเป็น 288 หรือครูอาจจะมองอีกมุมนึงว่าถ้าครูดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ทิ้งไปก็จะทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ8ได้เช่นเดียวกันดังนั้นระหว่างใส่7เข้าไปกับดึง1ออกการดึง1อิเล็กตรอนออกไปเนี้ยง่ายกว่านะคะโซเดียมก็เลยทำการที่จะจ่ายอิเล็กตรอนออกไป เมื่อจ่ายอิเล็กตรอนออกไปแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นไอออนบวกนั่นเองหรือมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น2 8นะคะส่วนคลอรีน287จะทำยังไงให้ครบ8จะรับเข้ามา1ตัวหรือจะดึง7ตัวนี้ทิ้งไปดีนะคะเพราะฉะนั้นการรับ1ตัวก็จะง่ายกว่าแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นคลอรีนจึงอยากที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามาเมื่อรับอิเล็กตรอนเข้ามาเนี่ยจึงกลายเป็น288เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ไม่ใช่โซเดียมและไม่ใช่คลอรีนปกติและแต่จะกลายเป็น Na ที่ติดประจุบวกดังนั้นโลหะเนี่ยจึงเป็นไอออนบวกนะคะส่วนคลอรีนก็จะกลายเป็นไอออนลบเมื่อกลายเป็นไอออนบวกกับไอออนลบก็เลยมีการสร้างแรงดึงดูดทางไฟฟ้าขึ้นเราจึงเรียกว่าพันธะไอออนิกดังนั้นพันธะไอออนิกก็มาจากคำว่าไอออนนั่นเองนะคะดังนั้นในการเกิดพันธะไอออนิกเนี่ยก็จะมีทั้งการให้และการรับอิเล็กตรอนยกตัวอย่างอย่างเช่นในแผนภาพนี้อย่างเช่น Na 281 การเขียนเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็จะเป็น วงในสุดเป็น 2 8 และ 1 ตามลำดับ ส่วนคลอรีนก็เป็น 2 8 และ 7 ตามลำดับนะคะ ดังนั้น Na เนี่ยก็จะมีการให้อิเล็กตรอนแบบนี้ เมื่อให้อิเล็กตรอนปุ๊บ Na ก็จะกลายเป็นไอออนบวก ดังนั้นในการเขียนสมการก็จะกลายเป็น Na จ่าย 1 อิเล็กตรอนไปและกลายเป็น Na บวกดังภาพนะคะ ส่วนคลอรีนกลายเป็น 287 เมื่อ 287 ปุ๊บ อยากจะรับอิเล็กตรอนที่เมื่อกี้โซเดียมให้มารับเข้าไป 1 อิเล็กตรอน ดังนั้นเมื่อรับเข้าไปจึงมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น 288 เมื่อกลายเป็น 288 คลอรีนบวก 1 อิเล็กตรอนจึงกลายเป็น Cl ลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อได้รับเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นติดลบแล้วก็มาสร้างพันธะร่วมกัน ลักษณะของการเกิดสารประกอบตัวนี้อัตราส่วนก็จะกลายเป็น 1 ต่อ 1 เพราะให้ 1 อิเล็กตรอนและรับ 1 อิเล็กตรอนนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นธาตุชนิดอื่นบ้างล่ะจำเป็นต้องเป็น 1 ต่อ 1 เสมอไปไหมนะคะ เราลองมาดูภาพนี้กัน แมกนีเซียมเนี่ยมีเลขอะตอมเป็น 12 จัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น 282 ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้ 282 ถ้าต้องการนำมาสร้างสารประกอบกับคลอรีนที่เป็น 287 แต่คลอรีนเนี้ยต้องการรับอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียว แต่แมกนีเซียมเนี่ยต้องการจ่ายออก 2 อิเล็กตรอนจะทำยังไงดี ดังนั้นเนี่ยแมกนีเซียมเมื่อดึง 2 อิเล็กตรอนออกแล้วติดประจุเป็นบวก 2 นะคะ คลอรีนอะตอมเนี้ยต้องการรับแค่ 1 มันก็รับแค่ 1 ค่ะ รับเข้าไปแค่ 1 ตัวเท่านั้น แล้วอีกอิเล็กตรอน 1 เอาไปไหน ก็ต้องมีคลอรีนอีกตัวหนึ่ง มารับไปนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนของแมกนีเซียมต่อคลอรีนถ้าจะให้เสถียรเนี่ยต้องใช้คลอรีนทั้งหมด 2 อะตอม เนื่องจากแมกนีเซียมต้องการจ่าย 2 อิเล็กตรอน เมื่อจ่าย 2 อิเล็กตรอนแต่คลอรีนต้องการรับแค่ 1 จึงใช้คลอรีนแค่อะตอมเดียวไม่ได้ต้องใช้2อะตอมของคลอรีน อัตราส่วนของแมกนีเซียมต่อคลอรีนจึงกลายเป็น 1 ต่อ 2 นั่นเองคราวนี้ในการเขียนสูตรของสารประกอบเนี่ยเด็กๆก็แค่ดูว่า โลหะต้องการให้เท่าไหร่อะโลหะต้องการรับเท่าไหร่ถึงจะเกิดเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นอย่างเช่น K กับ Cl K คืออยู่หมู่ 1 คลอรีนอยู่หมู่ 7 แสดงว่า K ต้องการให้ 1 ส่วน Cl ต้องการรับ 1 อัตราส่วนก็เลยเป็น 1 ต่อ 1 เมื่อเป็น 1 ต่อ 1 สูตรของสารประกอบไอออนิกนี้จึงเป็น K กับ Cl เฉยๆ เพราะเนื่องจากเกิดจาก K บวก บวกกับ Cl ลบนะคะ อัตราส่วนเป็น 1 ต่อ 1 หรืออีกวิธีหนึ่งที่ถ้าจะให้เด็กๆดูง่ายๆก็คือทำการไขว้เลขออกซิเดชันก็ได้ค่ะ เป็นบวก1กับลบ1ไขว้กันก็เลยกลายเป็น KCl แบบนี้ก็ได้นะคะต่อไป MgCl Mg เนี่ยอยู่หมู่ 2 แสดงว่าต้องการจ่าย 2 คลอรีนหมู่ 7 ต้องการรับแค่ 1 แสดงว่าอัตราส่วนถ้า แมกนีเซียมจะทำปฏิกิริยาพอดีกับคลอรีนก็ต้องใช้ทั้งหมด 2 อะตอม อัตราส่วนจึงเป็น 1 ต่อ 2 เพราะฉะนั้น Mg ที่เป็น 2 บวกบวกกับ Cl ที่เป็นลบ1นะคะจะใช้การไขว้เลขออกซิเดชันก็ได้ก็จะกลายเป็น MgCl ห้อย 2 เพราะว่าเราต้องใช้อัตราส่วนของคลอรีนเป็น 1 ต่อ 2 นะคะต่อไป Al กับ O Al อยู่หมู่ 3 แสดงว่าต้องการให้ 3 อิเล็กตรอน ออกซิเจนอยู่หมู่ 6 ต้องการรับ 2 ดังนั้นอัตราส่วนของมันก็คืออัตราส่วน 2 ต่อ 3 Al จ่ายไปแล้วกลายเป็น 3 บวก O เป็น 2 ลบไขว้เลขออกซิเดชันก็กลายเป็น Al2O3 ดูแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป Mg กับ O Mg กับ O Mg อยู่หมู่ 2 ก็รับ 2จ่าย 2 ส่วน O อยู่หมู่ 6 รับมาอีก 2 ไขว้เลขออกซิเดชันก็ได้ ก็กลายเป็น Mg2O2 แต่ตัวนี้มันเป็นสารประกอบไอออนิกจำไว้ว่าสารประกอบไอออนิกต้องตัดให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำดังนั้นสูตรจะเหลือแค่ Mg และ O เท่านั้นนะคะต่อไปเรามาดูคุณสมบัติของสารประกอบไอออนิกกันบ้างว่าคุณสมบัติของสารประกอบไอออนิกที่ควรรู้เนี่ยคืออะไรนะคะมาดูตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยคือเรื่องของความแข็งค่ะสารประกอบไอออนิกเนี่ย จะมีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะแต่ไอผลึกของแข็งของมันเนี่ยจะค่อนข้างเปราะและแตกหักง่ายเหตุผลก็เพราะว่าสารประกอบไอออนิกอย่างที่บอกไปมันเป็นการสร้าง แรงดึงดูดทางไฟฟ้าที่เป็นบวกและลบดังนั้นถ้ามันเป็นบวกและลบตามภาพแบบนี้เนี่ยถ้าเราทำให้ ประจุของมันเกิดการเลื่อนไถล อย่างเช่นเลื่อนไถลแบบนี้โอกาสที่บวกกับบวกมาชนกันลบกับลบมาชนกันมันจึงมีโอกาสเกิดได้ค่อนข้างง่ายเมื่อบวกกับบวกเจอกันมันก็เลยเกิดแรงผลัก ดังนั้นอะตอมนี้ก็จะค่อนข้างแตกและหักง่ายนะคะสรุปก็คือสารประกอบไอออนิกเนี่ย สารเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีสถานะเป็นของแข็งเพียงแต่มันจะหักเปราะแล้วก็แตกง่ายนั่นเอง ต่อไป อย่างที่บอกไปว่าเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะดังนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวของเขาก็จะค่อนข้างสูงนะคะคราวนี้เรื่องการนำไฟฟ้าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่เขาชอบนำไปออกข้อสอบอย่างที่บอกว่าสารประกอบไอออนิกเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องเด็กๆลองมาดูภาพแรกในภาพแรกคือเกลือ NaCl ในบีกเกอร์นี้เป็นผลึกของเกลือที่เป็นของแข็งจากการวัดค่าทางไฟฟ้าตรงนี้เราจะเห็นว่าไม่กระดิกเลยแสดงว่ามันไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะส่วนต่อไปรูปที่2เอาเกลือตัวนี้ไปทำการหลอมเหลวนะคะให้กลายเป็นของเหลวดังนั้นตัวนี้นำไฟฟ้าได้นะคะหรือนำเกลือไปละลายในน้ำกลายเป็นสารละลายน้ำเกลือหรือน้ำเกลือที่เราพูดกันนี่แหละค่ะก็ตัวนี้ก็นำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันแสดงว่าข้อสรุปของสารประกอบไอออนิกก็คือเมื่อเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องเนี่ยจะไม่สามารถนำไฟฟ้าได้แต่จะสามารถนำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลวหรือละลายน้ำให้เป็นสารละลายนะคะต่อไปเรามาดูพันธะโลหะกันบ้างพันธะโลหะเนี่ยจะเป็นพันธะที่มีแรงยึดเหนี่ยวที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยเนื่องจากว่ามันเป็นการยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนกับหมอกหรือทะเลอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธะโลหะเนี่ยจึงมีหมอกของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระมากส่งผลให้เกิดคุณสมบัติอะไรได้บ้างนะคะคราวนี้เนี่ยมาดูคุณสมบัติตัวแรกก็คือสามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีเนื่องจากการที่อิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระตามในภาพเนี้ย มันจึงทำให้มีการส่งต่อความร้อนกระจายความร้อนได้ดีมากความสามารถในการนำไฟฟ้าและนำความร้อนจึงเกิดได้ง่ายนะคะต่อไปมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงก็อย่างเช่นเดียวกันเมื่อมันอิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระจึงมีแรงดึงดูดที่ค่อนข้างสูงเราก็เลยต้องใช้พลังงานสูงมากในการทำให้มันหลอมเหลวนะคะเพราะฉะนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูง อันต่อไปก็คือ ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับพันธะไอออนิกตรงที่ว่าพันธะไอออนิกเนี่ยบวกและลบสลับกันเมื่อเกิดการลื่นไถลบวกเจอบวกลบเจอลบเกิดการแตกออกแต่คราวนี้เนี่ยพอมาเป็นพันธะโลหะเนี่ยอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเมื่อเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเนี่ย เราไม่สามารถทำให้บวกกับบวกเนี่ยเจอกันได้เพราะเมื่อเราทุบหรือทำให้ไอออนมันเลื่อนไถลปุ๊บอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปเมื่อเคลื่อนที่ไปปุ๊บมันก็เลยทำให้บวกกับบวกไม่ได้เจอกันนะคะดังนั้นคุณสมบัติหลักๆของมันก็คือพันธะโลหะเนี่ยเราจึงสามารถทำให้มัน ตีเป็นแผ่นบางๆยืดเป็นเส้นเหนียวมากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแตกต่างกับไอออนิกตรงที่ว่ามันเปราะแล้วก็แตกหัก นะคะคราวนี้เนี่ยสมมุติว่าครูเนี่ยให้เราให้ข้อมูลเหล่านี้มาครูอยากให้เด็กๆเนี่ยตอบครูให้ได้ว่าสาร A B C D เนี่ยมันคือพันธะอะไรและมีคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง สมมุติถ้าเด็กๆมีโจทย์อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่จะดูได้ง่ายที่สุดเลยคือเรื่องของการนำไฟฟ้านะคะให้เด็กๆไปดูที่เรื่องของการนำไฟฟ้าก่อนการนำไฟฟ้าเนี่ยมันจะสามารถบอกได้ง่ายๆว่ามันเป็นพันธะอะไรอย่างเช่นถ้าของแข็งเนี่ยไม่นำไฟฟ้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าทำให้มันเป็นของเหลวหรือเอาไปละลายน้ำมันนำไฟฟ้าได้ครูบอกแล้วอะไรเอ่ยที่เป็นของแข็งแล้วไม่นำไฟฟ้าแต่จะนำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลวแสดงว่า A ของเราเนี่ยต้องเป็นไอออนิก คราวนี้ลองไปเช็คสมบัติอื่นๆด้วยจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงถูกต้อง ไอออนิกมีทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำมีได้ทั้ง2แบบเลยแต่ว่าในวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าอะไรจับอะไรและตกตะกอนนะคะเพราะฉะนั้นครูจะไม่ได้พูดถึงความสามารถในการละลายน้ำ คราวนี้ในสาร B เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในของแข็งหรือของเหลวก็นำไฟฟ้าได้ทั้งคู่แสดงว่าตัวนี้เป็นกรุ๊ปของโลหะ นะคะจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงไม่นำไฟฟ้าแสดงว่าตัวนี้โลหะแบบแน่ๆนะคะต่อไป C ไม่ว่าจะอยู่ในของแข็งหรือของเหลวก็ไม่นำไฟฟ้าแสดงว่าตัวนี้ควรจะเป็นโคเวเลนต์ ซึ่ง จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็ต่ำด้วยไม่ได้สูงแล้วก็ละลายน้ำแต่ตัวนี้เนี่ยเหตุผลที่ละลายน้ำได้ถ้าเด็กๆยังจำได้อยู่ตอนที่ครูสอนเรื่องพันธะน้ำหรือ H2O ตัวนี้มีขั้ว เพราะฉะนั้น C จึงจัดเป็นโคเวเลนต์ที่มีขั้วนะคะแต่ D เนี่ยเป็นโคเวเลนต์ที่ไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโคเวเลนต์ที่ไม่มีขั้วนะคะเพราะมันไม่สามารถรวมตัวกับน้ำได้ ส่วน E ตัวนี้ สามารถนำไฟฟ้าได้บางทิศจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมากๆเลยตัวนี้จะเป็นโคเวเลนต์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าโครงผลึกร่างตาข่ายซึ่ง สาร D และสาร E เนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอในวิชา O-NET นะคะก็จะไปเจอในวิทยาศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม นะคะดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าว่า ในเรื่องของพันธะเราจะเจอโจทย์ประมาณไหนบ้างนะคะคราวนี้มาดูในข้อแรกกันดีกว่าว่า เขาบอกว่าธาตุ D เนี่ยมีลักษณะเป็นแผ่นมันวาวแน่นอนพอเป็นแผ่นมันวาวเนี่ยจินตนาการแรกของเด็กๆแน่นอนเป็นโลหะนะคะแล้วมาดูซิว่าผลการทดลองของเขาเป็นโลหะจริงไหมเขาบอกว่าถ้าเอาไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วไปทดสอบนำไฟฟ้าได้ดีโลหะแน่นอนต่อไปทำปฏิกิริยากับน้ำร้อนแล้วไม่เกิดปฏิกิริยาอันนี้ต้องดูแลเป็นโลหะแต่จะเป็นหมู่ไหนได้ล่ะ ในเรื่องของสมบัติของธาตุตามตารางธาตุครูเคยได้พูดเกี่ยวกับ หมู่ 1 ไปแล้วหมู่ 2 ไปแล้วว่าสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำได้เพราะฉะนั้นณตอนนี้เขาบอกไม่เกิดปฏิกิริยากับน้ำแสดงว่าไม่มีทางเป็นโลหะหมู่ 1 ดังนั้นถ้าไม่มีทางเป็นโลหะหมู่ 1 เวเลนซ์อิเล็กตรอนต้องไม่ใช่ 1 ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ครูตัดทิ้งนะคะส่วนหมู่ 2 ก็เช่นเดียวกัน เพราะหมู่ 2 ก็ทำปฏิกิริยากับน้ำได้นะคะใช้ค้อนทุบแล้วไม่แตกหักก็โลหะเอาไปเผากับอากาศแล้วได้ชิ้นหมองก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วต้องเป็นโลหะด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือ choice เดียวเท่านั้นคือ choice ที่ 3 ส่วนตัวนี้เป็นอะโลหะเพราะฉะนั้นก็ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็เด็กๆก็แค่จะต้อง นำทั้งการจัดเรียงอิเล็กตรอนการบอกหมู่บอกคาบสมบัติความเป็นโลหะแล้วก็ในเรื่องของพันธะมาใช้ร่วมกันนะคะคราวนี้ในข้อ 22 เนี่ย เขาให้หมู่กับคาบของธาตุแต่ละตัวมาแล้วก็ถามคุณสมบัติอย่างมาดูตัวแรกก่อนบอกว่า ธาตุทุกชนิดนำไฟฟ้าได้ ถ้าเราเช็คว่าตัวไหนไม่ใช่โลหะก็นำไฟฟ้าไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวนี้คือธาตุในหมู่ 6 คาบ 2 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอะโลหะแหละ นะคะข้อ1เนี่ยก็เลยผิดเลย ต่อไป D มีความเป็นโลหะมากกว่า E ซึ่งณตอนนี้ถ้าเด็กๆจะให้ง่ายเด็กๆใช้วิธีการจัดเรียงธาตุเหล่านี้ลงตามตารางธาตุก็ได้นะคะก็ ธาตุ A เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในหมู่ 6 คาบ 2 ซึ่งหมู่ 6 คาบ 2 ก็คือออกซิเจนนะคะ D อยู่ในหมู่ 1 คาบ 3 ก็คือโซเดียมนะคะแล้วก็ E อยู่ในคาบ 3 แล้วก็ หมู่ที่ 3 ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะส่วนตัวนี้คือคาบที่ 4 ซึ่งคาบที่ 4 หมู่ 6 ตัวนี้ก็คือ เลด หมู่ 6หมู่ที่ 4 คาบที่ 6 ก็คือเลดนะคะคราวนี้D บอกว่ามีความเป็นโลหะมากกว่า E ซึ่งอลูมิเนียมกับ โซเดียมณตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในคาบที่ 3 เหมือนกัน แต่ว่าโซเดียมอยู่ในหมู่ 1 อลูมิเนียมอยู่ในหมู่ 3 แสดงว่าตัวนี้มีความเป็นโลหะ มากกว่า นะคะโซเดียมมีความเป็นโลหะมากกว่าดังนั้นข้อนี้บอกว่า D เป็นโลหะมากกว่าก็ถูกต้องนะคะต่อไปเขาบอกว่า X เป็นธาตุกึ่งโลหะ แล้วก็นำไฟฟ้าได้น้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ต่อไปอะตอมของ X มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนมากที่สุดซึ่ง X มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนมากที่สุดจริงไหมอันนี้เป็นหมู่ 4 แต่ตัวที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนมากกว่าคือ A ต่างหากเพราะว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น 6 นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดอีก A มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนจำนวนมากมีแนวโน้มที่จะให้อิเล็กตรอนตัวนี้ มีแนวโน้มที่จะให้อิเล็กตรอนจริงไหม เขาบอกว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนจำนวนมากมีเวเลนซ์แต่ว่าหมู่ 2 ซึ่ง หมู่ 6 คาบที่ 2 ซึ่งออกซิเจนเนี่ยคือ 8 หรือ 2 6 ไม่ได้ต้องการที่จะให้แต่ต้องการที่จะรับเพื่อให้ครบ 8 เพื่อให้ออกซิเจนกลายเป็น 2 8 และติดประจุเป็น 2 ลบนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงผิด ข้อนี้จึงมีข้อที่ถูกข้อเดียวคือข้อ 2 นะคะ ต่อไปข้อ 25 เนี่ยเขาให้คุณสมบัติของธาตุต่างๆมาแล้วก็ให้จัดประเภทนะคะดังนั้นข้อนี้การนำไฟฟ้าที่อุณหภูมิห้อง ไม่นำไฟฟ้าจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็สูงด้วยแสดงว่าตอนนี้ ตัวนี้ไม่สามารถเป็นโลหะได้แน่ๆนะคะต่อไป B ไม่นำไฟฟ้าเหมือนกันแต่จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำแสดงว่าตัวนี้อาจจะเป็นโมเลกุลพวกโคเวเลนต์นะคะต่อไป ตัวนี้ เป็นของแข็งที่นำไฟฟ้าได้แน่นอนแสดงว่าเป็นโลหะเพราะฉะนั้นเป็นโลหะได้อย่างเดียวเลยครูก็เลยจะตัด choice ข้อ 2 ทิ้ง ตัด choice ข้อ 4 ทิ้งก็ตัวนี้เป็นโลหะได้แน่ๆส่วนตัวนี้ไม่นำไฟฟ้าที่อุณหภูมิห้องจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงตัวนี้คุณสมบัติค่อนข้างคล้ายกันก็คือ A กับ D ไม่นำไฟฟ้าที่เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงแสดงว่าเป็นไอออนิกเพราะฉะนั้นก็ B ก็ตัดทิ้งไปเลย นะคะดังนั้น A กับ D เป็นไอออนิกส่วน B ไม่นำไฟฟ้าจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำเป็นโคเวเลนต์ก็เลยตอบ choice ข้อ 1 นั่นเองนะคะ คล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูให้ไปก่อนหน้านี้ คราวนี้มาดูข้อถัดไปในข้อนี้บอกว่า x y z เป็นธาตุบริสุทธิ์อ่ะคราวนี้เขาให้คุณสมบัติมาอยากรู้ว่าสารต่างๆเหล่านี้ น่าจะสารใดเป็น x y และ z นะคะเป็นของแข็ง นำไฟฟ้านำความร้อนได้ดีแสดงว่าตอนนี้ควรจะต้องเป็นโลหะ นะคะส่วน y บอกว่าเป็นของแข็งที่ไม่นำไฟฟ้า ประกอบด้วยธาตุ3ชนิดที่มีธาตุ1อยู่ในหมู่ 1A ถ้าเด็กๆจำได้ว่าธาตุอยู่หมู่ 1A เนี่ยข้อนี้จะผิดทันทีเพราะไม่มีตัวไหนที่อยู่หมู่1ไม่มีตัวไหนที่อยู่หมู่1ส่วนตัวนี้คือโซเดียมที่อยู่หมู่1นะคะ คราวนี้ Z บอกว่าเป็นของเหลวละเหยง่ายแน่นอนของเหลวละเหยง่ายก็คือแอลกอฮอล์นะคะเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็คือตัวนี้คือเอทิลแอลกอฮอล์นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือโลหะก็ ตอบข้อนี้เลย ส่วนตัวนี้คือ น้ำตาลกลูโคสนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเหลวที่ระเหยง่ายก็ผิดอีก คราวนี้มาดูในข้อถัดไปข้อถัดไปเนี่ย เขาให้คุณสมบัติมาแล้วก็ถามสารแต่ละชนิดนะคะคราวนี้มาดูกอไก่ข้อกอไก่เนี่ยบอกว่าละลายน้ำได้แล้วก็สารละลายที่ละลายได้นำไฟฟ้าได้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ช้อยที่ควรต้องตัดทิ้งไปเลยคือช้อยข้อ 3และช้อยข้อ 5 เนื่องจากว่าอลูมิเนียมตัวนี้ มันไม่ละลายน้ำค่ะมันคือโลหะพันข้อนี้ก็จะตัดทิ้งไปก่อน ส่วนขอไข่บอกว่าไม่ละลายน้ำแต่นำไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ละลายน้ำแต่นำไฟฟ้าได้ควรต้องเป็นส่วนของ โลหะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนของโลหะ ตัวนี้คือซูโครสตัวนี้ละลายน้ำได้ก็จะถูกตัดทิ้งไปอีกนะคะต่อไป ข้อคอควายคอควายบอกว่าไม่ละลายน้ำแล้วก็ไม่นำไฟฟ้าซึ่งมันเป็นสารประกอบที่เป็นโคเวเลนต์เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็โคเวเลนต์ทั้งคู่อันต่อไปบอกว่าละลายน้ำได้แต่ไม่นำไฟฟ้าเพราะฉะนั้นตัวที่ละลายน้ำได้แต่ไม่นำไฟฟ้าเนี่ยก็คือสารละลายซูโครสแต่โซเดียมคลอไรด์เนี่ยจัดเป็นสารละลายที่เมื่อละลายปุ๊บจะแตกตัวเป็นไอออนตัวนี้จะนำไฟฟ้าได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ choice ข้อ2นั่นเอง ละลายน้ำได้และนำไฟฟ้าแต่ตัวนี้ไม่นำไฟฟ้าเมื่อละลายน้ำนะคะก็เลยตอบ choice 2ต่อไปข้อถัดไปบอกว่า ABCD เป็นสาร ที่ให้คุณสมบัติมาดังนี้แล้วให้ดูว่าข้อใดถูกต้องนะคะในนี้เนี่ยเขาบอกสาร A มีสถานะเป็นของแข็งจุดเดือดสูงทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำแล้วบอกว่ามันเป็นธาตุด้วยแน่นอนต้องเป็นธาตุในหมู่1แล้วก็เป็นหมู่ 1A ด้วยเพราะนำความร้อนนำไฟฟ้าได้ดีเป็นกรุ๊ปของโลหะ ต่อไปเขาบอกว่าสาร B ตัวนี้เป็นสารประกอบแน่นอนเพราะเกิดจาก การทำปฏิกิริยาระหว่างธาตุ2ชนิดนะคะ ต่อไปสาร C เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดของ B ต่อสาร C บอกว่าเป็นธาตุสถานะเป็นแก๊สว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วก็สามารถเกิดสารประกอบไอออนิกได้เดาว่าเป็นหมู่ 7A นะคะเพราะมีสีด้วย ต่อไป D บอกว่าเป็นธาตุ ที่มีสถานะเป็นของแข็งละเหิดง่ายได้ไอสีม่วง ก็ไอโอดีนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาตอบคำถามกันดู ข้อ 1 บอกว่าธาตุ C มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นโคเวเลนต์เป็นพันธะโคเวเลนต์ซึ่งตอนนี้ธาตุ C แรงยึดเหนี่ยวของมันเนี่ย เป็นโคเวเลนต์ได้ไหมคะธาตุ C เป็นโคเวเลนต์ไม่ได้เพราะมันคือธาตุนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย ไม่ใช่ ต่อไป ธาตุ C สามารถสร้างพันธะไอออนิกกับโลหะโซเดียมธาตุ C ในนี้เนี่ยอยู่หมู่ 7 เพราะฉะนั้นหมู่ 7 กับโซเดียมโซเดียมเป็นบวก 1 ยกตัวอย่างหมู่ 7 ซึ่งธาตุ C ก็ต้องเป็นลบ 1 ไขว้เลขออกซิเดชันกันควรเป็น Na กับ C ไม่ใช่ C ห้อย 2 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด ต่อไปข้อ 3 บอกว่าธาตุ A สร้างพันธะกับธาตุ D A เป็นหมู่ 1 D เป็นไอโอดีน ใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน การใช้อิเล็กตรอนร่วมกันตัวนี้คือโคเวเลนต์ แต่ว่าธาตุ A เป็นโลหะ เพราะฉะนั้นควรต้องเป็นไอออนิกค่ะ ไม่ใช่โคเวเลนต์ต่อไปข้อ 4 บอกว่าธาตุ B สร้างพันธะกับ A การที่เอา B ไปสร้างพันธะกับ A เนี่ยไม่ได้เนื่องจากว่าตอนนี้ B เป็นสารประกอบไม่ใช่ธาตุนะคะ ข้อ 5 บอกว่าธาตุ A สร้างพันธะกับคลอรีน A คือโลหะหมู่ 1 โลหะหมู่ 1 ก็ต้องเป็น A บวก คลอรีนก็ Cl ลบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนแล้วติดประจุบวก ข้อนี้จึงเป็นข้อที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 จึงเป็นข้อที่ถูก ต่อไปข้อ 17 เนี่ยบอกว่า เมื่อสร้างพันธะแล้วเป็นไปตามกฎออกเตตให้ตัวนี้เป็นไอออนิก แน่นอนแสดงว่า X ต้องเป็นโลหะ แล้วก็ Y เป็นอะโลหะ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไอออนิกเช่นเดียวกัน แสดงว่า J ก็เป็นโลหะ แล้วก็ W ก็เป็น อะโลหะนะคะ คราวนี้เขาถามว่าการระบุหมู่ข้อใดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เขาบอกว่าธาตุ X เป็นหมู่ 2 ตัวนี้สามารถเป็นหมู่ 2 ได้ เหตุผลเพราะว่า สามารถเกิดเป็น x 2บวก กับ y ลบได้นะคะ เพราะตัวนี้ จึงสามารถอยู่หมู่ 2 ได้ ข้อนี้จึงถูก ต่อไป ข้อนี้บอกว่า y เป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 7 เพราะฉะนั้นหมู่ 7A ดังนั้นถ้าหมู่ 7A เนี่ย y ลบ ติดลบ1 y เป็นลบ1เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถเกิดได้นะคะ ต่อไปข้อ 3 บอกว่า J คือหมู่ 5 ซึ่ง J คือหมู่ 5 แต่เป็นสารประกอบไอออนิก ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกเนี่ย ต้องเป็นกรุ๊ปที่เป็นอะโลหะนะคะ ดังนั้นเกิดไม่ได้นะคะ เพราะถ้าจะเกิดจะต้องเกิดในรูปของโคเวเลนต์ข้อนี้จึงเป็นข้อที่เกิดไม่ได้นะคะ แต่ W ถ้าจะเป็นไอออนิกเป็นหมู่ 7 ได้ไหม เป็นได้ เพราะถ้า J เป็น 3 บวก W เป็นลบ 1 จึงสามารถเกิดได้นะคะ ถ้าเป็นไอออนิกตัวนี้เกิดได้ ส่วน Z เป็นโคเวเลนต์เป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 4 ได้ไหม ได้ เพราะตรงนี้ห้อย 4 นะคะ เพราะตัวนี้ก็เกิดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพันธะที่เป็นไอออนิกนะคะ รวมไปถึงตัวอย่างโจทย์ของคุณสมบัติของไอออนิกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการที่มันเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง แล้วก็ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ แต่ว่าสามารถนำไฟฟ้าได้เมื่อละลายหรือหลอมเหลวนะคะ ส่วนไอออนิกเนี่ยคุณสมบัติหลักๆของมันก็คือจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆควรรู้ก็คือว่า พันธะไอออนิกเนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าพันธะโคเวเลนต์ด้วยนะคะก็เด็กๆก็นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการทำตัวอย่างโจทย์ข้อสอบเก่าๆในปีที่ผ่านๆมาได้เลยค่ะ